กราบสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงการตัดยอดนะครับนะตัดยอดมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับทำไมเราถึงต้องตัดยอดนะครับนะเพื่ออะไรนะครับ ตัดยอดก็มีตั้งแต่เข้าไปเลยนะครับเข้าไปปุ๊บนะครับ ประมาณ1เดือนแรกนะครับของการเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเขาจะเอาเราไปอยู่ในแดนแรกรับนะครับนะขออภัยนะแดนแรกรับนะครับนะแดนแรกรับเนี่ยก็จะมีการฝึกนะครับปรับตัวนะครับ นะแล้วก็ นะครับสอนให้เรารู้จักนะครับกฎระเบียบภายในเรือนจำขั้นตอนการดำรงชีวิตต่างๆภายในเรือนจำนะครับนะ การฝึกนี่เองนะครับนะที่มีการตัดยอดนะครับนะอันดับแรกเลย ถามว่าทำไมต้องตัดยอดคือแบบนี้นะครับผมจะอธิบายฟังสำหรับบางคนเนี่ยเวลาเข้าไปในเรือนจำเนี่ยบางคนเสพยาเสพติดนะครับนะดูดยาบ้าดูดยาไอซ์นะครับนะ แล้วนะครับร่างกายมันปรับสภาพไม่ได้นะครับนะใครที่เคยเสพยาเสพติดจะรู้เลยนะครับกว่าร่างกายจะฟักฟื้นนะครับนะในกรณีที่เราเสพเยอะๆนะครับเสพติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะครับนะหรือประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับกว่าร่างกายเราจะฟักฟื้นนะครับเป็นปกตินะครับกินข้าวได้นอนหลับพักผ่อนประมาณ2อาทิตย์นะครับนะกว่าร่างกายเราจะมีแรงพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ ในกรณีที่เราเข้าไปปุ๊บเขาให้ฝึกเลยนะครับนะเขาให้ฝึกเลย นะครับเขาก็เรียกนะครับ นักโทษใหม่นะที่เข้าไปในแดนแรกรับเนี่ยมาฝึกนะครับนะ ทีนี้ ถ้าเรายังไม่พร้อมนะครับเราก็สามารถนะครับบอกเขาได้นะครับเขาจะถามเลยถามในแถวเลยนะครับนะตอนรวมตัวกันฝึกเนี่ย ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะฝึกใครที่ร่างกายยังไม่ไหวก็ลุกขึ้นมานะครับนะเดี๋ยวเราจะช่วยเขาจะพูดอย่างนี้เลยนะครับนะ เจ้าหน้าที่ที่ฝึกนะครับนะ ทีนี้ถ้าเราไม่ไหวเราก็ลุกขึ้นไปบอกเขาว่าผมยังไม่พร้อมครับ นะถามว่าการฝึกมันดีไหมมันดีครับในกรณีที่ร่างกายเราพร้อมที่จะฝึกนะแต่บางคนนี่แบบสะเงาะสะแงะเลยนะครับผมเห็นบางคนนี่ล้มทั้งยืนเลยนะครับนะปากแบบว่าจูบดินเลยนะครับนะหน้านี่แบบคว่ำลงไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับมันฝึกกลางแดดนะครับแดดร้อนๆเนี่ยนะครับไม่มีเงินตัดยอดนะครับ ฝึกอยู่นี่เป็นลมวูบหน้ามืดนะครับเพราะว่าร่างกายแบบว่าเล่นยามาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆพอไม่ได้ยาปุ๊บร่างกายมันจะอ่อนแอนะครับโดยปกติเนี่ยกว่าที่ร่างกายเราจะฟื้นก็ประมาณ2อาทิตย์นะครับดังนั้น วิธีการง่ายๆเลยก็คือตัดยอดเลยนะประมาณ500บาทนะประมาณ500ไม่เกินนี้นะครับนะส่วนมากนะ ฝึกประมาณ1เดือนก็จะถูกจำแนกกองงาน นะครับการฝึกของ นะครับแดนแรกรับเนี่ยถามว่าฝึกหนักไหมมันก็หนักพอสมควรนะครับนะฝึกกลางแดดนะครับลุกยืนนะครับกระโดดตบอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะถ้าเราไม่พร้อมเราก็จ่ายเงินให้เขานะครับเราก็ไม่ต้องฝึกนะครับนะ เวลาถึงเวลารวมตัวกันปุ๊บอ้าว รวมตัวกันฝึกสำหรับนะ นักโทษใหม่ปุ๊บเราก็เดินออกเลยครับนะเป็นอันรู้กันนะครับว่าเราตัดยอดแล้วเราก็ไม่ต้องฝึกนะ ทีนี้หลังจากฝึกเสร็จปุ๊บมาถึงขั้นตอนการจำแนกกองงาน จำแนกกองงานเนี่ยเราก็สามารถตัดยอดได้นะครับถามว่าทำไมต้องตัดยอดจำแนกกองงานก็เราไม่อยากทำงานไงครับนะเราไม่อยากทำงาน เมื่อตัดยอดจำแนกกองงานเนี่ยถามว่าแล้วเราจะทำอะไรนะคำถามมันก็ต้องมีเกิดขึ้นว่าแล้วเราจะทำอะไรนะครับ ส่วนมากนะครับคนที่ตัดยอดจำแนกกองงานหรือว่าตัดยอดขึ้นกองงานเนี่ยเขาก็จะไปเป็นผู้ช่วยนะผู้ช่วยเหลือหรือว่าผชลนะครับนะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะหางานให้ทำนะครับนะเป็นผู้ช่วยเหลือนะครับไปอยู่หน้าแดนบ้างนะไปอยู่แดนกลางบ้างนะครับช่วยเหลือคอย จัดแจงนะครับคนออกเยี่ยมญาติบ้างนะครับนะตรวจดู นะครับคอยเอาของมา เข้ามาในแดนนะครับเวลาคนเยี่ยมญาติส่งของเข้ามาอะไรมันมีหน้าที่ให้ทำนะครับนะถามว่าการตัดยอดกองงานเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับที่เราตกลงกับ นะครับคนที่เขาเสนอหรือว่ามันจะมีตัวกลางอยู่นะครับระหว่าง คนที่ จะตัดยอดกับเจ้าหน้าที่นะครับนะส่วนปลายทางของเงินเนี่ยจะไปที่ไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่มันจะมีตัวกลางอยู่นะถ้าเราอยากตัดยอด กองงานเราไม่อยากขึ้นกองงานเราก็ไปบอกเขานะครับนะเขาก็จะมีเวลาเราเข้าไปอยู่เนี่ยมันจะซึมซับเราเองนะครับมันจะมีกระบวนการเฮ้ย เราอยากตัดยอดเราต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนในห้องก็จะบอกเฮ้ยเองทำงานไหวไหมถ้าเองไม่ทำงานไหวก็ไปหาพี่คนนั้นคนนี้ บอกเขาว่าไม่ทำงานแล้วก็ให้ญาติโอนเงินตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีกระบวนการของมันนะครับคือถ้าพูดข้างนอกเนี่ยผมพูดได้แบบแค่คร่าวๆแค่เรื่องราวของมันเฉยๆแต่ถ้าเวลาเราเข้าไปอยู่ข้างในนะครับเราก็จะรู้เองนะครับนะเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในชุมชนอ่ะผมยกตัวอย่างแบบเราเข้าไปอยู่ในชุมชนปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่า นะครับแรกๆเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าตรงไหนบ้านหลังไหนเป็นยังไงนั่นนี่นู่นพอเราอยู่ไป 2-3 เดือนหรือว่าเราอยู่ไปสักพักหนึ่งเราจะรู้เลยโอ้ยป้าคนนี้ชอบนินทานะพี่คนนี้ดึกๆชอบออกมาวิ่ง น้าคนนี้นะครับ แกชอบเดินถอดเสื้อในหมู่บ้านนะผู้หญิงคนนี้ชอบใส่กางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็มานั่งอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้นั่งรอใครไม่รู้นั่งทำไมเราจะรู้โดยอัตโนมัติลักษณะแบบนี้เหมือนกันครับเวลาเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับวิธีการซึมซับหรือว่าวิธีการนะครับต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาหาเรานะผู้คนที่อยู่รายล้อมเราเนี่ยนะครับนะนักโทษด้วยกันเนี่ยก็จะบอกเฮ้ยถ้าเราอยากตัดยอดเราต้องไปหาใครถ้าเราไม่อยากทำงานนะครับ เราต้องไปหาใครนะครับเราตัดยอดกองงานเราก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นกองงานนะครับไม่ต้องทำงานนะมันมีนะครับมันมีบางคนที่ตัดยอดกองงานแล้วเขาไม่เป็นผู้ช่วยเหลือ นะครับหรือว่าผชลนะครับเขาไม่เป็นผู้ช่วยเหลือแล้วเขาไปทำอะไรคือเขาอยู่เลยอยู่ในแดนนั้นนะครับอยู่ในแดนนั้นแล้วไม่ทำอะไรเลยคือเช้ามาก็วิ่งออกกำลังกายในสนามเสร็จแล้วก็ กินข้าวนะครับกินข้าวก็จะมีคนคอยดูแลสักคนสองคนเหมือนคนมีเงินนะครับนะเหมือนคนมีเงินนะตอนเที่ยงก็เล่นกีตาร์เขียนจดหมายนะครับหรือไม่ก็หางานทำนะครับพวก ปั้น ดินนะครับปั้นดินปั้นขี้เลื่อยปั้นอะไรหางานมาทำนะครับหา ของมาสเก็ตภาพมาวาดภาพอะไรไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆของเขานะครับนะตกเย็นมาก็เตะตะกร้อเตะฟุตบอลอาบน้ำขึ้นนอนผมเห็นเขาใช้ชีวิตแบบนี้จนเขาปล่อยตัวนะครับนะคือไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ในกองกลางหรือไม่ได้ไปเป็นผู้ช่วยเหลือเลยก็มีนะครับนะคือคนแบบเขามีเงินแล้วเขาก็ไม่อยากจะไปวุ่นวายเพราะว่าการเป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับมันก็แบบมี power อยู่ นะครับมันก็มี C มี power อยู่แต่ นะครับมันก็มีหน้าที่ต้องทำไง นะบางคนเขาเฮ้ยผมเสียเงินแล้วผมทำไมต้องไปทำหน้าที่ผมไม่อยากทำอ่ะผมอยากเป็นแบบยอดลอยอ่ะ คือเช้ามาก็แค่รู้ว่าอยู่ในคุกแต่ผมไม่ต้องการทำอะไรที่เกี่ยวกับภายในเรือนจำเลยมันก็มีนะครับนะลักษณะแบบนั้น นะทีนี้นะครับมันไปถึงระดับไหนมันการตัดยอดกองงานนะครับเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับก็คือเราไม่อยากทำงานเราก็ไปติดต่อมันจะมีคนมาถามเรานะครับเมื่อเราได้ ติดต่อเสร็จแล้วเราชำระเงินเสร็จแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปกองงานนะครับส่วนมากก็ปีหนึ่งประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะครับการตัดยอดกองงานหรือบางที่อาจจะถึงหลักหมื่นเลยก็ได้นะครับนะแล้วแต่นะครับแล้วแต่การตกลงกันแล้วแต่ว่า เราพูดคุยหรือว่าเราไปตกลงกับ ตัวกลางนะครับนะ ว่าเขา ตกลงกันที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันมีอีกระบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการ นะครับตัดยอดนะครับ ย้ายแดนตัดยอดย้ายเรือนจำนะ อันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่งขึ้นไปอีกนะครับในกรณีที่โทษสูงๆนะครับในกรณีที่โทษสูงๆอย่างเช่นโทษ10ปีนะครับ10ปี20ปีนะครับหรือว่า30ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราไม่อยากย้ายเรือนจำนะครับเราอยากอยู่ในเรือนจำนี้ตลอดเลยนะครับเราอยากอยู่ในเรือนจำนี้เพราะว่านะครับเป็น บ้านเรานะครับนะ เป็น ลูกเมียเรามาเยี่ยมได้พ่อแม่เรามาเยี่ยมได้นะครับมันก็มีการตัดยอดนะครับตัดยอดย้ายเรือนจำตัดยอด ย้ายไปที่อื่นนะครับถามว่า มันก็มีกระบวนการเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะที่สามารถทำได้นะครับโดยการที่ส่วนมากเนี่ยสมมุติว่าเรือนจำเราเนี่ยนะที่เราอยู่เนี่ยโทษไม่เกิน15ปีถ้าโทษ10เกิน15ปีต้องย้ายไปอยู่เรือนจำความมั่นคงสูงนะเรือนจำอื่นเรือนจำขนาดใหญ่ทีนี้เราอยู่นี่แต่เราต้องโทษ20ปี เราต้องโทษ20ปีเราไม่อยากย้ายเพราะว่าลูกเมียเราไปเยี่ยมลำบากนะครับเขาก็มีวิธีการนะครับนะการตัดยอดเหมือนกันนะครับโดยการไปพูดคุยลักษณะเหมือนกันนะครับนะเฮ้ยพี่ผมไม่อยากย้ายแดน นะพี่ช่วยผมหน่อยนะมันก็จะมีตัวกลางนะครับนะ คือเวลาเราเข้าไปอยู่ข้างในเราจะรู้เลยว่าคนไหนที่สามารถเข้าถึงนายได้คนไหนที่สามารถเป็นตัวกลางเชื่อม เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะครับนะแม้แต่การจำแนกกองงานเนี่ยถ้าเราอยากไปอยู่ในแดนที่มันแบบว่ากองงานดีๆนะครับหรือว่าเราอยากไปอยู่ในกองงานที่ฝึกอาชีพแบบดีๆนะครับเราอยากเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับมันก็มีเส้นต้องมีเส้นมีสายนะครับทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีเส้นมีสายมันมีระบบของมันนะครับนะแล้วเราจะซึมซับมันไปเองนะแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดแค่แบบคร่าวๆว่ามันมีการตัดยอดแบบนั้นแบบนี้นะครับเวลาเราติด อยู่ในเรือนจำนะครับ แล้วเราไม่อยากย้ายเรือนจำนะครับเพราะว่าญาติพี่น้องเราอยู่นี่อยู่จังหวัดนี้เราไม่อยากย้ายไปที่อื่นเราก็สามารถไปพูดคุยได้นะครับว่าผมไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นนะโทษผม20ปีผมอยู่นี่ผมต้อง ทำยังไงนะครับเขาก็จะบอกวิธีการนะครับนะโดยหลักๆก็คือการเสียเงินนั่นแหละนะครับนะเสียเงินไป20ปีอย่างนี้ก็ 50,000 ไม่ต้องย้ายไปไหนเลยติดอยู่นี่จนปลดเลย นะจนปล่อยเลยนะครับจนพ้นโทษเลยก็มีนะครับลักษณะแบบนี้นี่ก็คือการตัดยอดต่างๆนะครับนะ ที่เขาทำกันภายในเรือนจำนะครับนะถามว่าส่วนมากแล้วนะครับคนที่ตัดยอดเนี่ยมันเยอะไหมมันไม่เยอะหรอกครับเพราะมันใช้เงินเยอะ นะครับส่วนมากก็ตาม เรื่องตามราวไปนะครับนะถึงเวลาย้ายแดนก็ย้ายถึงเวลาย้ายเรือนจำก็ย้ายนะครับย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ย้ายไปนะครับถึงเวลาทำงานขึ้นกองงานก็ขึ้นน้อยนะครับแดนหนึ่งจะเห็นพวกตัดยอดเนี่ยนะไม่เกิน5คน10คนหรอกนะครับนะแดนหนึ่งนักโทษเป็นพันเนี่ยนะครับคนที่ตัดยอดที่แบบว่าเดินเซิงนะครับวันๆนั่งเขียน จดหมายนั่งเล่นกีตาร์ไปวันๆนะเป็นยอดลอยตื่นเช้ามาทำธุระส่วนตัวนั่งเล่นนั่งกินกาแฟนะครับนั่งเตะฟุตบอล นั่งเซิงไปวันๆเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะครับ นะส่วนมากเขาก็จะ ทำตามกฎระเบียบของเรือนจำแหละส่วนใหญ่นะครับ ส่วนน้อยที่จะมีเงินไปตัดยอดตรงนั้นนะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวของการตัดยอดนะครับภายในเรือนจำนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ เข้าใจนะครับเรื่องราวภายในเรือนจำไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผมจากใจจริงช่อง A LO TEST ครับผม